ทะเลสุดท้ายท้ายสุดผู้ให้ย่อมได้หมด ผู้ให้ย่อมได้หมด เหมือนกับให้สุขเขาเราสุขเองให้ทุกข์เขาเราทุกข์เอง หัวหน้าคนหนึ่งกินข้าวเที่ยงเสร็จต้องใช้ลูกน้องซื้อโอเลี้ยงทุกครั้งที่หัวหน้าคนนี้ได้โอเลี้ยงเสร็จตบหัวพวกว่าชอบลือว่าลือนี่คนดี ทุกวัน จากวันเป็นอาทิตย์จากอาทิตย์เป็นเดือนจากเดือนเป็นแรมปีมันเจ็บ หัวเนี่ยมันเจ็บเท่าไหร่แต่มันเจ็บที่ใจมันเจ็บลึกมากตบหัวกูตลอด ชมจังเลยตบหัว ใช้วันหนึ่งได้เรียนรู้ว่าธรรมะ การอยู่ด้วยกันผู้ใหญ่ต้องมองผู้น้อยด้วยความเมตตาผู้น้อยต้องสัมมาคารวะด้วยความเป็นผู้ใหญ่ ถ้าสังคมใดไม่มีผู้น้อยไม่มองผู้ใหญ่ด้วยสัมมาคารวะผู้ใหญ่ไม่มองผู้น้อยด้วยความเมตตา ปัญหาในการตกบ้องหูก็เกิดขึ้น จึงเป็นเหตุเป็นผลที่เราได้ ยินข่าวมาแล้ว แล้วปันนั้นเป็นวันแรกที่หัวหน้าบอกกับลูกน้องว่าไอ้น้อง ต่อไปนี้พี่จะเลิกตบหัวน้องแล้วเพราะน้องนี่คนดีจริงๆไอ้น้องก็อ้ำอ้ำอึ้งครับ หัวหน้าครับต่อจากนี้ไปผมก็จะเลิกถุยน้ำลายใส่โอเลี้ยงแล้วล่ะครับ ผมถุยมาตลอดเลย โอ้โหที่ผ่านมาได้ไข่กินเสลดลูกน้อง ระวังดีๆนะครับสำหรับคนที่ชอบใช้ลูกน้องชงกาแฟ ชงกาแฟให้พี่หน่อยถามตัวเองก่อนว่าเคยทำอะไรให้มันขัดใจไหม เดี๋ยวมันใส่คอฟฟี่เมทใส่นะครับ หลายต่อหลายครั้งเราทำอะไรกับคนอื่นมักจะไม่รู้ตัว เหมือนพระอาจารย์ถามลูกศิษย์ที่ขับรถให้ โยมถ้าโยมถูกหวยสัก3 ล้าน โยมจะเอาเงินไปทำอะไร3 ล้านนะครับ2.5 ล้านผมซื้อรถเลยครับเอาเหลืออีก500,000นะโยมอีก500,000นะครับผมจะจ้างพระอาจารย์ศึกแล้วมาขับรถให้ผมบ้างครับ มันคิดได้ยังไง มันคิดได้ยังไงเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเป็นสายสัมพันธ์เกิดขึ้นกับพวกเราจะประกอบด้วย4 part ด้วยกัน part แรกครับ expectation แปลว่าอะไรครับ ความคาดหวัง ท่านทั้งหลายมาที่นี่มีแต่ความคาดหวังอยู่แล้ว หนึ่งจะต้องสนุกอย่างโน้นอย่างนี้จะต้องสนุกอย่างโน้นแต่ถ้าไม่ได้รับความคาดหวัง trust ก็จะไม่เกิดขึ้นคือความไว้ใจ เมื่อไหร่ก็ตามลูกน้องสนองความคาดหวังต่อหัวหน้าได้ ความไว้ใจก็จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดความไว้ใจขึ้นก็เกิดสัมพันธภาพอันดีระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องชัดเจนครับ ต่อมาครับ power และ authority คำสองคำแปลเหมือนกันแต่ใช้แตกต่างกัน หน้าที่ของเรามาให้รักษาคนมาให้ดูแลคนไม่ได้มีหน้าที่มิควรที่จะปฏิเสธในการรักษาใครทั้งนั้น 3 means และ goal จะมีความหมายอะไรหากโรงพยาบาลแห่งแผ่นดินโรงพยาบาลศิริราชผ่านมาตรฐานทุกอย่างแต่พบว่าคนในองค์กรไม่มีความสุขเลย ผ่านมาตรฐานเป็นโรงพยาบาลเอกของแผ่นดินแต่พบว่าพอมาดูจริงๆมีแต่คนเจ็บปวดรวดร้าวไม่มีชีวิตชีวาในการทำงาน ไม่มีประโยชน์อะไรเช่นบริษัทที่แสวงหากำไรมากมายมหาศาลแต่ไม่เคยดูแลคนในบริษัท เราอาจใช้เงินในการใช้เวลาในการหาเงินหาทองได้นะโยมแต่เราไม่สามารถที่จะเอาเงินทองนั้นซื้อเวลากลับคืนมาได้ ไม่ได้จริงๆเลยเรื่องเวลา ไม่งั้นความหมายของคนที่มีเงินก็มีความสุขเลยสิครับและไม่จำเป็นจะต้องเดินทางไปที่ต่างประเทศบ่อยมากนัก หายไปเท่าไหร่ไม่รู้ เงินน่ะเยอะมากขนาดนั้นเลย หายไปเท่าไหร่ไม่รู้ มีเก็บไว้จนเต็มตู้เสื้อผ้าไว้หมด ขนาดนั้นเลย ยืนยันว่าหาย5 ล้าน นี่เป็นอาการรวยจนไส้ตันเลยนะโยม รวยจนไส้ตันเลย พระอาจารย์รู้แล้วถ้าอยากจะรู้ว่าทรัพย์ทั้งหมดทั้งมวลหลายหลายร้อยล้านนั้นมาจากไหนต้องไปถามอาจารย์สุขุมครับ เพราะแกจะเป็นคนที่เฉลย ทรัพย์ของทรัพย์ล้อมได้ ว่าทรัพย์ทั้งหลายเหล่านั้นจะมาอย่างไรบ้าง ความสำเร็จเราคงไม่อยากจะเป็นในสิ่งนั้นแน่ ไม่อยากจะเป็นในสิ่งนั้นแน่ เพราะเหตุแห่งการที่ไปเบียดบังเอามาเป็นของของตน เป็นของของตน ไม่มีความหมายสิ่งใดเลยไม่มีความหมายสิ่งใดเลย ในสมัยก่อน โบราณ มีอำมาตย์ท่านหนึ่งเป็นคนที่ไป อะไรนะ ตัดสิน ชาวบ้านปลูกแตงโม ปรากฏไอ้เครือแตงโมเนี่ย เถาวัลย์เนี่ย เลื้อยพาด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 ไปไล่ข้างๆแล้วปรากฏ ไปออกผลอยู่ไล่ข้างๆทางฝั่งนี้ก็ลดน้ำเอาลดน้ำเอาพอถึงเวลา ก็ปรากฏคนข้างๆก็มาเอาแตงโมเกิดพิพากษากันเกิดขึ้นว่า ลูกแตงโมที่เกิดขึ้นในถิ่นของเราแล้วมันไปออกลูกในถิ่นของคนอื่นลูกแตงโมควรเป็นของใคร อำมาตย์ท่านนี้ตัดสิน ด้วยความที่คิดว่า แตงโม วัตถุอยู่ในพื้นที่ของผู้ใดย่อมเป็นของผู้นั้นทันทีที่ตัดสินปั๊บเท่านั้น ผู้คนมากมายก็ต่อว่าต่อขานจนเป็นเหตุให้อมาตย์ท่านนี้เสียใจเกือบอกแตกตายหนีเข้าไปอยู่ในป่า หนีเข้าไปอยู่ในป่า และแกก็กลับมาใหม่จิตใจสงบมองเห็นได้หมดมาพร้อมกับหลักการตัดสินอะไรทราบไหมครับ อินทพาธ หลักในการตัดสินของอินทพาธเข้าใจคำว่าอินทพาธไหมครับคือพาดไปถึงไหนหมายความว่าก็ตัดสินไปถึงนั่น แต่ในทางตุลาการเขาตัดสินบอกว่าหาก ตุลาการหรือผู้ที่ตัดสินท่านใดรู้ว่าคดีนี้ เป็นของญาติหรือผู้มีอำนาจเหนือตนควรที่จะแสดงสปิริตของตนโดยการที่จะไม่รับตัดสินคดีนี้ บอกเอารถมาให้ ดูก็ไม่เอามา บอกเอาปืนมาให้ก็ไม่เอามา บอกให้มารับข้อกล่าวหาก็ไม่มา แต่เผอิญกรรมมันติดจรวด www.ben.com คลิกปุ๊บจรวดฟีดไปไม่ต้องการรถแล้วไม่ต้องการปืนแล้วไม่ต้องมาแล้ว เพราะ DNA ที่ลายมืออยู่ติดกับลูกกระสุนมันไม่ละลายไปกับความร้อนมันชัดเจนแล้วว่าเป็นลายมือของใคร กรรมมันติดจรวดครับ ไม่วันใดก็หนึ่งไม่ช้าก็เร็ว มันชัดเจนครับและต่อมา part ที่สี่ emotion และ function ทำไมต้องมา อบรมทำไมอันนี้ก็อารมณ์ทำไมจึงอบรมจนถึง6 โมงเย็น ใช่ไหมโยม ใช่ไหม อ๋อ4 โมงแล้วครับอ๋อ ข้างหลังบอกโอ้โห นานๆทีได้เจอพระนะโยมนะ แต่พระอาจารย์ก็ไม่อยากจะกลับเร็วเลยช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นตอนเย็นต่ออีกรอบนะ พระอาจารย์ไม่อยากจะจากห้องอันหรูหราไปโยม ห้องนอนดีมากเลยโยม ตั้งแต่บวชมาเพิ่งเคยเจอ เจริญพรขอบคุณมากที่ถวายความหรูหราให้กับพระ จนพระไม่อยากจะกลับว่า โอ้โหท่านห้องน้ำไม่มีกรท่านกรไปไหน นั่งในห้องน้ำไม่มีกรมันรู้สึกยังไงไม่รู้โยม ถามพนักงานโรงแรมโยมถามจริงแต่ทำไมห้องน้ำไม่มีกรโรงแรมออกซะใหญ่โตขนาดนี้อ๋อมันเป็นไลฟ์สไตล์ของพี่ คือไลฟ์สไตล์ ไลฟ์สไตล์ครับ ผุดขึ้นหมดเลยครับ คือพูดหมดเลยแต่ชีวิตของเราอยากจะให้ใช้ชีวิตแบบฟังก์ชันนะครับคือใช้ชีวิตกับสิ่งที่ตัวเองมีและเป็น สังเกตดูไหมครับเวลาอบรมสัมมนาที่ไหนก็จะมีใบแบบสอบถามใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างอาคารสถานที่ดีไหมมากที่สุดน้อยน้อยที่สุดโอ้โห อบรมทั้งทีใช้ได้โรงแรมหรูแต่เสียดายไม่มีกรเอาไปน้อยที่สุด ระยะเวลาเป็นยังไงบ้างโอ้โหจะไม่มีเวลาไปอยู่กับครอบครัวหรือยังไงอบรมจะให้เป็นพระอรหันต์หรือไงทั้ง2 คืน 3 วันเอาไปน้อยที่สุด เป็นยังไงบ้างพระมาบรรยายอ๋อก็ใช้ได้มีสาระก็คิดดีใช้ได้เอาไปมากที่สุด เข้าใจไหมโยมพระจะได้มาบ่อยๆ และสุดท้ายท้ายสุด พอยที่จะให้เสนอคำแนะนำนะครับเราไม่มีหัวใจแห่งการเกื้อกูลไม่มีนะครับอาจารย์สังเกตดูว่าทัศนคติของคนที่จะให้แรงจูงใจหรือการทำงานของคนที่เขารับผิดชอบวิ่งไปวิ่งมาติดต่อประสานงานโรงแรมเขาเหนื่อยนะครับไปบางที่บางหน่วยงานบางที่จัดอบรมแต่ละทีมาอย่างเดียว 2 3 แกก็วิ่งตามวอร์ดเลยบอกไปอบรมหน่อยเถอะให้พิธีเปิดเสร็จค่อยๆลงมาก็ได้อายพระเขาเร็วๆไป ขนาดนั้นเลย ไม่มีนะครับทุกอย่างผิดพลาดก็ขอก็ไม่เป็นไรแต่ขอเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆไม่มีสักนิดหนึ่งไม่มีเลย ไม่มี มีแต่ หาความผิดจากคนจากสถานที่จากสิ่งของ ระบบจัดการไม่ดีทีหลังดูให้ดีหน่อย เจ็บปวดกูไม่ทำอีกแล้วนะเป็นงานสุดท้าย ไม่ทำอีกแล้วครับ เราทำร้ายน้ำจิตน้ำใจกันเราพูดถึงกันมากความสุข Global Peace Index นิตยสารที่จัดทำโดยสถาบันเศรษฐศาสตร์และสันติภาพของโลกก่อตั้งโดยจิมแครีอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา วัด ดัชนีความสุข จาก 149 ประเทศน่าตกใจมากครับประเทศไทยแพ้แม้กระทั่งลาวและกัมพูชา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องในสมัยหนึ่ง เราจะต้องเดินทางไปที่กัมพูชาไปเตะบอลกับเขา เพื่อที่จะไปถามว่าฮุนเซนมีวิธีการในการดูแลประชากรของเขามีความสุขมากขนาดไหน นี่ครับสถิติล่าสุดครับไทยแพ้ครับเฮติแพ้เฮติด้วยครับ และตอนนี้ยิ่งลดฮวบเลยครับจากสถานการณ์น้ำท่วม แล้วเราจะใช้ชีวิตในโรงพยาบาลนี้ให้มีความสุขได้อย่างไร สิ่งสภาพแวดล้อม ที่เราบอกว่า control ได้ แม้พี่เสกก็จะบอกว่าผมเอาอยู่ผม control ได้ แต่แกลืมไปว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เป็นสิ่งแวดล้อมมัน out of control มันไม่สามารถที่จะ control ได้100 คนกับอีก1 คนที่จะให้ปรับตัว100 คนเข้าหาเรากับเราเข้าหา100 คนอันไหนมันเข้าง่ายกว่ากัน แกก็พล่านไปมั่วหมดครับว่าผู้บริหารทั้งหมดทั้งมวลมีนักข่าวไปถามผู้บริหาร หัวใจของผู้บริหารของแกรมมี่ ตอบกับนักข่าวกับคำถามที่บอกไว้ว่า ท่านคะท่านมีความคิดเห็นยังไงกับที่เสกไปแสดงคอนเสิร์ตที่นั่นที่นี่ว่าร้ายบริษัทท่านไปต่างๆนานาแกบอกว่าไงทราบไหมครับ เรื่องนี้ผมทราบดีเพราะมีคนส่งข่าวผมตลอด เล่าให้ฟังทำไมครับ เวลาจะนินทาหัวหน้าอย่าพูดไปมั่ว เพราะเขามีหูมีตา วันหนึ่งถ้าเขารู้จะซวย แต่ขอแนะนำว่าให้ชมเขาหัวหน้านี่ดีนะ เช่นเดียวกันคำชมนั้นไม่ช้าไม่นานก็จะไหลไปสู่หัวหน้า เข้าใจไหมโยม เคยนินทาหัวหน้าไหมโยม โกหกพระบาปนะ เอาละพระอาจารย์จะรับผิดชอบทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่ขอวงเล็บว่าเฉพาะตอนนี้เท่านั้น เคยไหม เคยไหม เคยไหมถามจริงเคย <laughs> ส่งเป็นสายตามาก็ได้ เคย ครั้งล่าสุด <laughs> วันนี้เป็นโอกาสดีเขาจะไม่ถือโทษโกรธเคือง หัวหน้ามาด้วยใช่ไหมครับครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ บนรถเมื่อกี้กับใครนี่ตัวการใช่ไหม เอาละไปเคลียร์กันเองพระไม่รู้เรื่องด้วย พระไม่รู้เรื่องด้วย ไม่โยมจะไปชี้กันช่วงนี้ ไม่